สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่รักทุกท่านวันนี้ก็เอาเลขเด่นเทพ แปดเทพนะคะแปดเทพ เลขเด่นแปดเทพงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อย หกสิบแปดเอามานำเสนอท่านผู้ชมให้พิจารณาเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่ง รัฐบาลกันนะคะ เลขเด่น แปดเทพ งวดนี้ เด่นห้าแล้วก็สามนะคะ เด่นห้าแล้วก็สามเด่นห้าแล้วก็สาม ถ้าเด่นห้าแล้วก็สามนี่ตรงกับสำนักไหนบ้าง ถ้าเด่นห้าแล้วก็สามตรงกับสำนักไหนบ้าง มาวิ่งนะคะ เด่นห้าแล้วก็สาม เลขม้าวิ่งนะคะ เด่นห้าแล้วก็สาม ช่วงนี้ยังเจ็บคออยู่เลย แพ้อากาศ มาดูงวดที่แล้วนะคะแปดเทพงวดที่แล้ว เด่นสองเด่นสี่เด่นสองนะคะ เข้านะคะ เข้าเก้าสองเนาะ ออกเก้าสอง งวดนี้ห้าแล้วก็สามแม่คิดว่า ตัวนี้จะเข้าหรือไม่นะคะ ตัวนี้จะเข้าหรือไม่ เลขหน้าปกไม่เข้านะคะ แต่ว่าตัวเด่นเข้านะคะ เข้าสองเนาะออกเก้าสอง งวดนี้แอดคิดว่าตัวนี้นะคะห้าแปด นะคะห้าแปดหรือไม่ก็ห้าสาม ห้าแปด ตัวนี้นะคะห้าแปดแปดห้าสามแปดห้าเก้า แล้วก็สามเก้า สองตัวนี้ต้องเข้าตัวใดตัวหนึ่งหรือไม่ก็เข้าสองตัว ก็คือเลขห้าสามสามห้าเนาะเพราะว่ามาตรงกับหลายสำนักนะคะ เด่นห้า ส่วนมากจะเป็นเลขล่างนะคะห้าสามเนาะ ห้าสาม นี่สามส่วนมากจะเป็นเลขล่างนะคะนี่ เลขล่าง นี้ เขามาตรงกันก็คือเลขสามนะคะ ส่วนมากจะตรง ไอของแปดเทพนี้ ถ้าจะให้ตรงกับสำนักอื่นก็คือสามนะคะ แล้วก็ห้าเหมือนเดิม เนาะเลขงวดนี้จะมี ห้าสามสามห้าหรือห้าแปดแปดห้าหรือไม่ เรามาดูตัวเลขข้างในของแปดเทพนะคะ ข้างในของแปดเทพงวดนี้นะคะ ก็คืองวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม อาจารย์พนมทวนเด่นเก้านะคะ มีศูนย์เก้าแล้วก็สี่เก้า ตัวเด่นของอาจารย์พนมทวนมักจะเข้านะคะ ประธานพรมาแปดกับห้านะคะ ตรงกับเลขหน้าปกเนาะ มีแปดหกแปดเจ็ดห้าหกห้าเจ็ดนะคะ นี่เลขห้าสามยังเป็นเลขท้ายอยู่นะคะ ส่วนบนนั้นมาแปดนะคะแปดเก้า เก้าศูนย์เก้าสี่เก้าเจ็ด มาแปดก็มีศูนย์แปด หกแปดแล้วก็เจ็ดแปด ส่วนเลขล่างนะคะมาห้ากับสาม ถ้ามาห้าก็มาห้าหกห้าเจ็ดนะคะ บางสำนักก็ขึ้นบนเนาะสามสามมาแรงจริงๆงวดนี้ หลายสำนักที่มาแรง สามโดยเฉพาะเลขสามเนาะ หน้าไฮไลท์ของแปดเทพนี่ก็คือนี่ มาสี่นะคะงวดนี้แปดเทพมาสี่แล้วก็ ล่างมาสามโดยเฉพาะเลขสามห้าแอดก็มาเน้นไว้ที่เลขสามห้านะคะ แต่ว่าก็ไม่แน่เนาะสามห้าสามหกสามเจ็ด ไม่แน่นะคะสามเจ็ดอาจจะเข้า นี่คือเลขเด่นของแปดเทพนะคะ ชักใยเลขมาเก้านะคะมาเก้า เก้าบนนะคะเก้าบน เก้ามาก็มีเก้าหกเก้าเจ็ดแล้วก็เก้าแปดถ้าศูนย์มา ก็ศูนย์หกศูนย์เจ็ดแล้วก็ศูนย์แปดแต่ว่าแอดชอบ ของอาจารย์แปดเทพนะคะแปดเทพ สามห้าสามหกสามเจ็ด เลขสามกับเลขห้าจะเข้าหรือไม่ช้างเผือกนะคะมาสาม บนมาห้านะคะนี่ สามเก้าสามศูนย์แล้วก็สามหนึ่ง ห้าเก้าห้าศูนย์แล้วก็ห้าหนึ่ง นี่คือเลขเด่นของแปดเทพ นะคะ ส่วนมากจะเด่นห้าแล้วก็เด่นสามล่างนะคะ หวยรายวันนะคะ ของวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เอาไปพิจารณาเด่นศูนย์กับหกนะคะ นี่คือเลขหน้าปกนะคะ เลขหน้าปก เลขเด่นของแปดเทพงวดนี้ สาม กับห้าจะเข้าหรือไม่ ก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะ สามกับห้าจะเข้าหรือไม่ ถ้าจะให้แอดสรุปเลขเด่นงวดนี้ก็คือ ห้าบนสามล่างเนาะ ห้าบนสามล่าง ตัว ห้าแปดนี้เลขห้าแปดนั้นมาตรงกันกับเลข เนี่ยแอดขอดูใบแทรกเนาะ มีเลขห้าแปดหรือไม่ เลขใบแทรกนะคะ นี่ค่ะ เลขห้าแปด เลขใบแทรกนะคะนี่ แอดคิดว่า ต้องเข้านะคะ ต้องเข้า คิดว่าเข้านะคะ ถ้าบนนะคะ ถ้าบน เจ็ดแปด แล้วก็ตัวนี้นะคะ เก้าสี่ อย่างนี้ ถ้าเป็นบนนะคะ ถ้าเป็นล่างเลขห้าแปด เลขห้าสาม นี่ เข้านะคะนี่ สามเจ็ดนะคะ สามเจ็ด หรือแปดเจ็ดก็ได้นะคะ แปดเจ็ดเจ็ดแปดตรงนี้นะคะ เป็นบนนะคะ เป็นบน สามเจ็ดเป็นล่าง ถ้ามาเจ็ดนะคะนี่ ถ้ามาเจ็ด แต่ว่าถ้ามาห้าก็คือห้าแปดกับห้าสามนะคะ ถ้ามาเจ็ดก็คือ เจ็ดแปดนะคะ สรุปแล้วเลขหน้าปกนี้สองตัวนี้ต้องเข้าตัวใดตัวหนึ่งเนาะ ไม่งั้นก็อาจจะเข้าทั้งสองตัว เพราะว่าเป็นตัวเด่นมาหลายสำนักนะคะ ก็คือเลขสามเนาะ เลขสามก็ให้ท่านเอาไปพิจารณาดูนะคะ เลขสาม เลขหน้าปกของแปดเทพมีสิทธิ์เข้านะคะ มีสิทธิ์เข้า ก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ท่านกดไลค์กดติดตาม ก็ขอให้ท่านจงมีโชคลาภลอยนะคะ สวัสดีค่ะ